สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมา ประกาศผลผู้โชคดีคือเพจนะนี่คือเพจ ลงไปที่ พอคนที่ได้เป็นผู้โชคดีนะคะได้แค่ N N N นะคะก็คือมีคนมาเล่นเยอะนะแล้วเราก็ ตั้งชื่อ กลุ่ม แฟนคลับ นะคะก็ ไม่รู้นะว่ามีคนเข้าหรือเปล่ามีคนเข้าอยู่คนเดียวนะ คือหนูนิด คนที่ได้ ขวดนมอันนี้ไป ได้แก่ ช่อง N N อันนี้ขึ้นตัว N ตัว N เป็นตัวแรก ขอบีบหน่อยแล้วกันเนาะ ได้แก่ N N N at N Channel นะคะก็คือ เนเน่นั่นเอง มีคนหนึ่งนะที่แบบไม่เมนชื่อมานะคะว่าชื่ออะไรก็เลยตัดออกเลยเนาะคนนั้น น้องคนนี้ได้สกูชี่ตัวนี้นะคะ ก็คือตอนแรกเราก็ว่าจะแจกเป็น ตัวนี้เนาะแต่ว่าเราว่ามันไม่แจกดีกว่านะ อย่าลืมมารายงานตัวนะคะน้อง N N N ใน1 ชั่วโมง